สวัสดีครับเพื่อนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3ts Channel นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกมของ ROV เพื่อนวันนี้ผมมากดกับเพื่อนนะยังไงก็ อาจจะมีคำที่ไม่สุภาพนิดนึงนะครับยังไงก็ต้องขออภัยไว้ก่อนด้วยนะยังไงก็
ไข่
เดี๋ยว เราไปดูด้วยกันเลยนะฮะไป
อ๋อพอนึกออก เห็นว่ามีอยู่ร้านหนึ่งร้านใหญ่อะตรงทางเข้าห้าง
เอลสัว เฮ้ยแก๊กโดนแบนอีกแล้วแก๊กไม่เคยหลุดเลยว่ะ
อันนี้กูอ่านคนที่เขาเคยทำฟาร์มพันธุ์เนี้ย
อ๋อ จริงๆอะมันมีช่างตัดขนอยู่คนหนึ่งกูติดตามอยู่ในเฟซตลกดีที่แม่งเป็นหน้าของคนใต้ๆดำๆเลยอะ
เอ อที่
อ้วนๆอะ
ใต้ที่มันชอบตัดขนแล้วก็แบบ
เจอเทนอีกแล้วพงอรินต้องมีตัวค้ำมะเนี่ย
พูด เออ
กูติดตามอยู่อะ
ช่างต้น
มี
ฮาดิ
มีหมากับแมวใช่
อืม คือบางตัวแม่งก็ดุเกินไอ้สัตว์แม่งก็ตัดได้อะ
ชื่อ ช่างช่าง ช่างต้นคนรักตะภาพ
ออกไปแล้วไอ้เหี้ย
แพนด้าว่ะ อยากได้ตัวค้ำไหมหรือว่าแล้วแต่
ดีนะ
มีคำก็ดีนะ มีคำก็ดีเลยอะ งั้นตอนอองั้นเราจะถอยอย่างเดียวอะถ้ามีตัวคำอะ
เฮ้ย
ก็ต้องเล่นซุปอะ
ถามจริงมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทำลายนักข่าวด้วยเหรอ
อะไรนะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจทำลายนักข่าว
เรามีข่าวเยอะเหรอไม่ได้ดูเลยอะ
ที่ไหนอะ
เขามีม็อบกันไง
เหตุการณ์อะไรเนี่ย
ม็อบกัน
วันนี้เห็นไอ้ออยกูกิดอยู่อะ
ทำไมมันถึงมีม็อบตอนที่โต๊ะประชุมเอเปกจบยังวะ
เนี่ยแหละมันก็เหมือนประชุมเนี่ยแหละกูว่า ก็คงแบบอยากให้แบบเห็นว่าประเทศแบบมีอะไร
นี่ไงทวิตเตอร์ของงานวัน ข่าว
วันนี้ไอ้ออนแม่งโคตรสวยอ่ะคือมันต้องไปเก็บลูกค้าตรงเสาชิงช้าพอดีแล้วแม่งมีม็อบไอ้สัตว์เก็บไม่ได้ไอ้เหี้ย
เออ
ต้องอีกวันหนึ่ง
ตอนนี้พี่ออนทำเกี่ยวกับอะไรอะพี่
ขายยาขายยา
ขายาว
มีทั้งแบบเม็ดแบบผงแบบฉีดเข้าเส้นเลือดมีหมดเลย
ขอชิงช้าไหมคะ อ๋อโอเคเยี่ยมถ้าจะไม่ใช่ยาแบบที่หนูคิดแล้วแหละ
เอาไหมเอาแบบออกฤทธิ์เร็วหรือว่าออกฤทธิ์ช้ามีหมดเลยนะ
ไม่เอาดีกว่า
ขายนี่โดนขายเอของไทยนครน่ะเข้าร้านขายยาเนี่ย
ไอ้นี่ป้า
ไอ้ที่ทำพวกกิฟฟี่ซาร่าอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
เฮ้ยเยอะเยอะกลางเยอะพงอลินช่วยด้วยโอ้ยโดนแล้วตายแน่ใน3 2 1ดอก
I am the one, the way your son don't.
ออกเหมือนเดิมนะออกของอึดให้นะ ใครพูดวะเสียงไทยๆเนี่ย
แช่
ไอ้ด้ามาเคลียร์กลาง
นะแช่ แช่ดักแล้วนะเดียวเอง
เยอะจัดเลยระวังนะล่างอาจจะแน่นนะเพราะว่ามันอยู่กลางกันเยอะมากตอนเนี้ย
เจอแค่เกม damage
ล่างนะระวังล่างนะระวังล่างกันนะ เฮ้ยจุดดำๆมันคืออะไรคือบั๊กเหรอ
ไอโชยุ อะไรกับลูก
อ๋อมันคือเหมือน
เออ
ครับผมไม่ได้เคลียร์หมดฮะ นี่เนี่ย
ร่างเยอะจริงร่างเยอะจริงพี่สี่
แน่นแน่นจัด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 
นี่โดนนะนะโดนนะนะโดนนะนะ โดนโดน
โอ้โห
มันตีตัวนี้
คือแบบตัวละนิดเดียวจริงๆอ่ะ
พิกซี่มันมาค้ำข้างหน้าอย่างเงี้ย
เสียดายมากเลยอ่ะ แช่ได้เนี่ยคิกซี่อ่ะซาจัด ตายวันหนูตายโอ้
เซ็งว่ะแท็กซี่ อ้าย
ได้สองตัว
เมื่อกี้จะกดตีก็ได้นะเมื่อกี้ต้องต่อยให้ย้อนก่อน
มาคุยทับ
ออกล้างดีป่าวะกูล้างแค่เทนด้วยนะ
ก็ได้นะไม่ใช่ไม่ได้นะ
ดูมัน ไม่ออกล้างใช่ไหมจะออกอะไรเกาะหรอ
ออกบัฟเลยอะอันสุดท้ายสามเหลี่ยม
ของอึดเหรอ แต่กันช่วยอึดนะ
ติดล้างไว้ก็ปลอดภัยนะเผื่อเทแม่งเสือกล่างได้3ตัวแล้วเชคอมโบอ่ะ
เหมือนล่างจะแน่นระวังนะเหมือนล่างจะแน่น
อุ้ยมดเนี่ยตัวเบลเลอร์เลยครับอุ้ย
การบนแป๊บ
ลงกัดเจ็บปะมดเลยวะ
หนูรอเลยหนูรอแช่หนูรอแช่
จะรอแช่เดินขึ้นมาอีกเดินขึ้นมาอีก เออตรงนั้นเออ ต้องรอไว้ต้อง มาอยู่ทางนี้หน่อยไอ้สัตว์เดี๋ยวอ้อยมาจาก
ไม่โดน โอ้ยเสียดาย
คีร่าอยู่นี่คีร่าอยู่ม่วงคีร่าอยู่ม่วงคีร่าอยู่ม่วง
โอ้ย
อุ้ยมันกระโดดว่ะ โอ้ยเจ็บ แช่แล้วนะโดนนะนะโดนนะนะปกปกปก แช่เหมือนกันแช่เหมือนกันเออเออโอ้ยพอแล้วพอแล้ว ไฮยาไฮยาไฮยาไล่ล่าสายวิ่งสายวิ่ง เฮ้ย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 ไอ้นั่นอยู่ตรงนี้ชิบหายหายหาย
อืม
กำลังคิดว่าจานจะนำมาหากูบอกว่า
นี่มาตีคีเหมือนเรา
แม่ลูก
ไปกลางละ
เร็ว ต้องเร็ว
ไม่เอา
ไต้ฝุ่นไต้ฝุ่น
บูเว้ย พรุ่งนี้ไต้ฝุ่นมันจะหล่อแล้วไปตัดขนแล้ว
คน
ไม่ กูไม่ได้ตัดเอ๊ะ
ขอ skinhead วันนี้
เยอะเยอะ พี่หนูลงหนูลงคลิกซี่เมื่อกี้ดัก ได้ปะ
ตายเลยเหรอวะ
ก่อนสิลูก
ตายเลยหนูจะตายด้วยเนี่ยโอ้ยเจ็บ ต้องลาก่อน มันเอาปะ
แพนด้าหายแพนด้าหายแพนด้าไปกลางระวังฮะ
เฮ้ยเฮียโดดเบ้าอีก
กำลังเร่งออกของอึดแป๊บนึง
คลิกซี่ อุ้ยรอดมาได้ไงนี่
บนแตกแน่เลยว่ะมันแต่ละคนมันรักษาเลนแบบมากเลยทีมเนี้ยวินัยจัดเลยอะ
กลางอะแตก
ไม่แตกลงมาแล้ว
คือทีมมันห่วงป้อมมากอะเอางี้ก่อน
แต่มันก็โถมล่างได้นะงงไหม
คือแบบแพนด้านี่เกาะเลนแบบเกาะเลยอะไม่ทิ้งเลยนะ
กลางปะ
น่าจะยากฮะกลางน่าจะยาก ระวังนะฮะ
อะไรมึงอะไรมึงแช่แม่งเลย
แพนด้าหายระวังน่าจะเสริมกลาง เคลียร์ละ
เมื่อกี้เทกับไฮยาเตะอยู่กลางนะ ลงไปแล้ว
ไม่น่าได้
มีตัวพุ่มซ้ายมีพุ่ม L ซ้ายมีตัวแน่นอนมีตัวอะไรมีตัวอย่างเงี้ย
ไม่ไหวแล้ว ป่าเรา เราตาย
แพนด้า พี่หนึ่งระวัง
จะเจอเทงเหรอไหมเนี่ย
เหี้ยตัวเหี้ยนี่น่ากลัวเทน
เอาของก่อนเอาของอื่นอีกแล้ว สลับเหรอหรือไม่ต้องสลับ
ไม่ต่างกันเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาคุมคลองอ่ะ
โอเคเดี๋ยวสลับก็ได้สลับภูมิคองก็ได้
อ้อยอยู่ไหนวะไม่ใช่คีร่า
มีตัวตรงนี้มีตัวอยู่นี่คีร่าอยู่นี่ สายต้องกันนะแป๊บนึง คีร่าไปอ้อมหลังระวัง
ไปหาคีร่าไหม
โอเคหมดอ่ะ
อยู่นี่มีตัวนึงเทนมันอยู่นี่
นั่นแหละให้ตายวิ่งเดฟเอาจะได้รวยๆเราก็นี่แหละ
ดันออกดันออกดันออกอยู่ดันไอ้เหี้ยมดันกูบ้างวะ ดันออกเอ้ยไม่ได้วะ
คีร่า
ดันอยู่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 
สวย
โอ้โห
ไปไหนละ
ไม่ตายอีก
เฮียนิดเดียวเองพี่หนึ่งถอยมา
ถอยแล้วถอยแล้วฮะ
ไม่เราเจอแต่ป่าแบบนี้วะที่แม่งแบบเหลือน้อยนึง เฮ้ย
ได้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 โอ้โหสวยซ้ายมามาลูกมา
โซนอยู่โซนอยู่มันไม่กล้าเข้าไม่กล้าเข้า
เอาดาร์กไหมอะจังหวะนี้ถ้าบอก
ได้หมดอะ
แช่ได้อ่ะ
ไถออกไถออกไถออกแล้วไถออกแล้ว
โอ้ยใจโดน
ต้องบนเงิน
เอามา
ถ้าเดี๋ยวนี้รถถังมันชอบมากองกันเป็นก้อนๆอยู่ว่าหลายทีแล้ว
มันโดนมันเจอคีย์ป่ะพี่ชนคีย์ไป
พี่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันแบบมันเป็นก้อนง่ายขึ้นอะแต่ก่อนมันไม่ได้เป็นง่ายๆอย่างเงี้ย
เทนขึ้นเทนขึ้นเทนขึ้น
ไม่ขึ้นเราอยู่ในนี้แหละ
มีตัวตรงนี้พุ่มนี้พุ่มนี้
เราได้ object บ้าง
ทำมึงก็หาที่
ไอ้เหี้ยนั่นดันล่างอยู่นะคีร่า
กูไปอยู่กูไป
ตามมาเป็น
กูต้องไปรับกูต้องไปรับ
มาฆ่ามันได้ปะ
กู อาจจะไม่ได้อะ ไม่แน่ใจ
ลองมันกล้าเล่นเหรอเนี่ย นี่หมีนี่หมีอยู่พุ่มนี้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 
เดี๋ยวเช็คก่อนเดี๋ยวกูเช็คก่อน มีตัวหนึ่งเนี่ย
มีอยู่พุ่มนี้มีอยู่พุ่มนี้ล่าสุด เอ้ยใจถอยใจถอย
ไปโดนว่ะ
เฮ้ยฮายาโดนเกี่ยว ฮายาติดแล้วหนึ่งฝากด้วย
ไอหมีมันเข้าใจ หนึ่ง
นี่ไงตันไปดิ
ถอยกลับมา
ไถมา
โหแล้วหมีเหลือนิดเดียว หมีอยู่ป่าช้าหรือนิดเดียวมันกลับไปละ
เออพี่ต้องเข้าสวย
โดนแล้ว
ถอยแป๊บ
เล่นแม่งแต่กลางไอ้สัตว์เอาดิ ไม่ได้เคลียร์ไอ้สัตว์
<laughs> เล่นอะไรวะ
เหี้ย
ออกงาน
เมตาพารา เมตาพาราณสีเหี้ย
นึกว่าแบบเหมือนพิมพ์ว่า all sen อะ
ขวาเฮ้ย ตัวตกรถอีกแล้ว
โดน ตกรถด้วยดิ
นั่นแน่ ต้องเคลียร์กลางเดี๋ยวกูจะกลับแล้ว บนนั่นหนึ่ง
เดี๋ยวหนูจะไปเอาของนะ
มันมีตัวกันมีตัวกัน
เรียสโลแล้วมา
กู ไม่ได้ออกนี่มากูไม่ได้ออกของ damage เลยอ่ะคือของ tank กับ full tank อ่ะ
จะดักตัวเดินรูนี้นะใครเอามาเอาเลยนะ ไม่ใช่เฮียเนี่ย รอตัวมาซ้อนเฮียละ ใจแข็งไว้ใจแข็งไว้
นี่เป็น damage เดิมเลยเหรอวะ
แพนด้าอยู่ล่างแพนด้าอยู่ล่างนะมันกูกลัวมันเดาล่างนะกูต้องไปกันไว้ห่า
อ่าหนูกัน
อ่ะโอเคเดี๋ยวอยู่โซนนี้กันอยู่โซนนี้ แย่งไม่ได้เหรอแป๊บนึง อ้าวคอมค้างอีก ไถไปไถไป เฮ้ย กลับแป๊บ โอ้ย มาแล้วเมื่อกี้คอมค้าง
กูขึ้น กูขึ้น ต้องกูอยากได้บู
เฮ้ยระวังตายตาย
เฮ้ย พี่โดนพี่โดน
เอาดิ
กำลังไปทันปะวะไม่น่าทัน
จ้ามาจ้าพี่ต้องโอ้ย
โห เดี๋ยวนี้ฟิกมันก็
เฮ้ยสายเพิ่งเห็น
ถ้าไปข้างบนเยอะตรงนั้นได้นะ
โดนทายาตุนไอ้สัส
แม่งเก็บแข็งไว้ซะนานเลยนะเพิ่งมาใช้เองเมื่อกี้
ฮายาตุนเนอะ เออมันแอบปรับซุปให้ไถแรงขึ้นเนาะ
เฮ้ยเทนอยู่พุ่มบู
เอามันปุ๋ยตุ๋ยป้อมเลยว่ะชอบว่ะ ชอบในความแบบจะเอาให้ได้อ่ะ
ใจมันได้อะ
เล่นดีเล่นดีหนึ่งเล่นดีเล่นดี
ปณิธานมันแรงกล้าไอ้สัส
กีฬาดันกลางนะเนี่ย
นายจูนเดฟไปดิ ชิบหายล้างแล้วล้างแล้วล้างให้แล้วล้างให้แล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นี่โดนสเปลสตันกูไปดีสัตว์
คีระ
สเปลสตันเหรอกีฬามาถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ไล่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 อยู่ ไล่อยู่ไล่กีฬาอยู่ไล่กีฬาอยู่
เจอสเปลสตันกูเข้าไปไอ้สัตว์ กลับเหรอไม่กลับเหรอ กูวาร์ปก่อน
โซนอยู่โซนอยู่โซนข้างหน้าให้อยู่ตีไปเลย
ไม่วาร์ปแล้ว
ไม่มีหรอกไม่มีตัวไม่มีตัว เฮ้ยจะแอบเข้าพุ่มว่ะ กีฬาจะแอบเข้าพุ่มแอบเข้าพุ่ม
เฮียกูอันติเฮียอะไรของกูเนี่ย
อืบโดนอย่างนี้โดนอย่างนี้โดนโดนอย่างนี้โดน
โอ้รอกันยาตาย
เฮ้ยเหี้ยแรงจังวะ
เลิศ
7 วินะอันติกู7 วินะ
ตายไปแล้วช่วยด้วยกลับก็ได้นะกลับก็ได้
ว้าว ว้าย
นี่ไงสตันไม่ได้ด้วยความแม่นยำไอ้สัตว์
เบต้าอินเดียว่ะ
พี่ขอโทษพี่หนูไม่น่าเลย
ต้องกลับกูว่าแล้วมึงไม่เห็นหรอ โดนไปดิไอ้สัตว์ สวยจูน
เฮ้ยฆ่าได้เฉยเลยว่ะ
ตาเกิดวิ่งดาร์กเลยนะ
เธอพูดเหมือนเขาไม่มีฝีมือขนาดนั้นอะ
เธอโหดจัดเลยเมื่อกี้ โหดเข้มๆอ่ะ เริ่มปวดนิ้วแล้วว่ะเดี๋ยวเกมหน้าเปลี่ยนมอทอสดีกว่า
อาจารย์มาดาร์กเลยครับ
แต่จริง
ที่ลาบจะเกิด
จริงคิดว่าซุปดีนะแต่ว่าขี้เกียจเล่น ทุกคนมันดูกลัวซุปดิ
เฮ้ยหนึ่ง หนึ่งหนึ่งคิซี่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 
อย่าไปทำร้ายมัน
เดินอยู่นะ
ไม่มีตัวเห็นไม่มีตัวไม่มีเลยอ่ะไม่มีเลยอ่ะ ไม่มีใครมาเลยอ่ะ
มันอยู่พุ่มไหนกันวะ
เดี๋ยวไปหาก่อนนะเดี๋ยวหาตัวก่อน
เล่นบนใช่ไหมหรือเล่นไหนกันเนี่ย
ขวาถ้าขวาปลอดภัยแต่ถ้าซ้ายไม่มีข่าว เอ้ยไม่ใช่ซ้ายปลอดภัยแต่ขวาไม่มีข่าวเลยในป่า
ไม่มีตัวแถวนี้ไม่มีตัวเลยไม่มีอะไรเลยเนี้ยเช็คแล้ว
กูเช็คข้างบนให้แล้วกันเดี๋ยว ลองเอาตัวไป
กลางว่ะเน้นกลางเน้นกลางเบต้าอินเดียเหมือนกันว่ะเล่นเบต้าอินเดียออเซน
กลางไว้
ไม่ใช่ เออเดี๋ยวเราเล่นบนแล้วก็ให้ดาร์กด้านกลางได้ปะหนึ่งเล่นกับดาร์กได้ปะ
มีตัวมีตัวแถวนี้มีตัวแถวนี้มีตัวมีตัวมีตัว
ได้ปะต้องให้หนึ่งมาหาข่าวให้เรา
แถวนี้มีตัว มีตัวมีตัวตรงเนี้ยแถวเนี้ยแถวนี้แหละเนี่ยเจอแล้ว
นี่ไงล่ะไอ้สัส ถอยถอยได้ไหมถอยเถอะ
ถอยเหอะ
แต่ไม่หยุดแล้วว่ะ
ถอยก่อนถอยก่อน
แรงมากมาก
เฮ้ยเข้าหลังเข้าหลังเข้าหลัง
โดนโดน
นี่ไงฮายาไอ้สัสโดนไปที
อุ้ยดักมา
เฮ้ยเฮ้ยล้างก่อนล้างดีเออ
โดนอยู่โดนอยู่ ไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่ ไล่อยู่ไล่อยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
หมดไอ้สัส
ถ่ายออกถ่ายออกถ่ายออกอยู่ถ่ายออกอยู่
โอ้สวย
นี่ว่าซุปมันไรเทียมทานไปแล้ววะ
เฮ้ย สุดว่ะ
เห็นซุปแล้วคิดถึงไอ้นี่เลยอะไอเดทไอบอร์ดอะ โอเคครับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นเกม ROV ในเพื่อนวันนี้เล่นกับเพื่อนนะครับแต่ว่าผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะมันจะมีคำที่อาจจะแบบไม่ค่อยสุภาพหลุดไปบ้างนะอันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับแต่มันเป็นอรรถรสในการเล่นนึกออกไหม <laughs> ในช่วงเวลานั้นนะก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามกันนะครับยังไงก็ผมรบกวนฝากกดไลค์แล้วก็กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดตัวกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปจะได้รู้แล้วก็ดูก่อนใครนะที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดตัวไลค์แล้วก็ sub แฟนเพจผมด้วยนะครับสุดท้ายเลยมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมพยายามได้ดูได้อ่านทุกคอมเมนต์ให้นะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามกันนะครับหวังว่าจะติดตามกันต่อไปแล้วก็ช่วยรับชมคลิปผมด้วยนะครับยังไงก็ ไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม